สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวมเรื่องราวรีวิวและข่าวสารของรถจักรยานยนต์ทั้งใหม่และมือสอง ทั้งในไทยและต่างประเทศถ้าคุณเป็นสายสองล้อห้ามพลาดกดติดตามช่อง Auto Bike ไว้เลยนะครับ เพราะเรามีคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์สายลุยระดับตำนานอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Honda นั่นก็คือ 2025 Honda CRF450L รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี 2025 นี้บอกเลยว่าถูกใจสาย Enduro และคนรักทางฝุ่นแน่นอน สำหรับเจ้า CRF450L 2025 รุ่นนี้ยังคงดีไซน์แบบดุดันแข็งแรงและเน้นความคล่องตัวตามแบบฉบับรถวิบากตัวจริงตัวรถใช้โครงสร้างเฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ช่วยให้การขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรดเป็นไปอย่างสมดุลและมั่นใจ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นขุมพลังขนาด 450 ซีซี แบบ 4 จังหวะ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดถึง 41 แรงม้ามาพร้อมระบบหัวฉีด TGMFI ที่ตอบสนองการเปิดคันเร่งได้อย่างแม่นยำและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความดิบและดุในสไตล์รถแข่งทางฝุ่น ระบบเกียร์ของ CRF450L เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่มีระยะชิดทำให้สามารถปรับจังหวะของแรงบิดได้อย่างเหมาะสมกับสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางชันทางโคลนหรือเส้นทางฝุ่นที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ตัวรถก็ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอัพแบบ upside down ขนาด 49 มิลลิเมตรจากโชวะปรับระดับได้ทั้งความแข็งอ่อนได้ตามใจ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Pro-Link ที่สามารถซับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล้อหน้าและหลังเป็นล้อซี่ลวดขนาด 21 นิ้วด้านหน้าและ 18 นิ้วด้านหลังสวมยางหนามที่เหมาะกับทุกสภาพถนน โดยเฉพาะเส้นทางออฟโรดหรือเส้นทางธรรมชาติ ถังน้ำมันขนาด 7.6 ลิตรอาจจะดูเล็กไปนิดสำหรับการเดินทางไกล แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเส้นทางลุยระยะกลางๆ หรือวิ่งในป่าภูเขาน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 130 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาสำหรับรถขนาดเครื่องยนต์ 450 ซีซี ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดส่องสว่างชัดเจนและทันสมัยมีมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอลครบทุกฟังก์ชัน ทั้งระยะทางความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์และไฟเตือนต่างๆ ในเรื่องของราคาค่าตัวเจ้า 2025 Honda CRF450L คันนี้ในประเทศไทยเปิดราคามาอยู่ที่ประมาณ 370,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และอุปกรณ์ที่ให้มาครบครันสำหรับรถระดับนี้ สรุปเลยว่า Honda CRF450L 2025 เหมาะกับสายลุยที่ต้องการรถคู่ใจไปบุกป่า ลุยเขาหรือเส้นทางโหดๆทั้งแบบสมัครเล่นหรือจริงจังเป็นรถที่ขับมัน แรงดีน้ำหนักเบาและคงความทนทานตามแบบฉบับ Honda ถ้าใครสนใจหรือกำลังมองหารถวิบากแรงๆสักคันรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Bike ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆ และรีวิวแบบจัดเต็มทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวมเรื่องราวรีวิวและข่าวสารของรถจักรยานยนต์ทั้งใหม่และมือสอง ทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นสายสองล้อห้ามพลาดกดติดตามช่อง Auto Bike ไว้เลยนะครับ เพราะเรามีคลิปใหม่ๆ มาให้ชมกันทุกสัปดาห์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์สายลุยระดับตำนานอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Honda นั่นก็คือ 2025 Honda CRF450L รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี 2025 นี้บอกเลยว่าถูกใจสาย Enduro และคนรักทางฝุ่นแน่นอน สำหรับเจ้า CRF450L 2025 รุ่นนี้ยังคงดีไซน์แบบดุดันแข็งแรงและเน้นความคล่องตัวตามแบบฉบับรถวิบากตัวจริง ตัวรถใช้โครงสร้างเฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ช่วยให้การขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรดเป็นไปอย่างสมดุลและมั่นใจ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นขุมพลังขนาด 450 ซีซี แบบ 4 จังหวะ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดถึง 41 แรงม้ามาพร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ตอบสนองการเปิดคันเร่งได้อย่างแม่นยำและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความดิบและดุในสไตล์รถแข่งทางฝุ่น ระบบเกียร์ของ CRF450L เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่มีระยะชิดทำให้สามารถปรับจังหวะของแรงบิดได้อย่างเหมาะสมกับสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางชันทางโคลนหรือเส้นทางฝุ่นที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ตัวรถก็ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอัพแบบ upside down ขนาด 49 มิลลิเมตรจากโชวะ ปรับระดับได้ทั้งความแข็งอ่อนได้ตามใจ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Pro-Link ที่สามารถซับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล้อหน้าและหลังเป็นล้อซี่ลวดขนาด 21 นิ้วด้านหน้าและ 18 นิ้วด้านหลังสวมยางหนามที่เหมาะกับทุกสภาพถนน โดยเฉพาะเส้นทางออฟโรดหรือเส้นทางธรรมชาติ ถังน้ำมันขนาด 7.6 ลิตรอาจจะดูเล็กไปนิดสำหรับการเดินทางไกล แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเส้นทางลุยระยะกลางๆ หรือวิ่งในป่าภูเขาน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 130 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาสำหรับรถขนาดเครื่องยนต์ 450 ซีซี ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดส่องสว่างชัดเจนและทันสมัยมีมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอลครบทุกฟังก์ชัน ทั้งระยะทางความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์และไฟเตือนต่างๆ ในเรื่องของราคาค่าตัวเจ้า 2025 Honda CRF450L คันนี้ในประเทศไทยเปิดราคามาอยู่ที่ประมาณ 370,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และอุปกรณ์ที่ให้มาครบครันสำหรับรถระดับนี้ สรุปเลยว่า Honda CRF450L 2025 เหมาะกับสายลุยที่ต้องการรถคู่ใจไปบุกป่า ลุยเขาหรือเส้นทางโหดๆทั้งแบบสมัครเล่นหรือจริงจังเป็นรถที่ขับมัน แรงดีน้ำหนักเบาและคงความทนทานตามแบบฉบับ Honda ถ้าใครสนใจหรือกำลังมองหารถวิบากแรงๆสักคันรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Bike ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆและรีวิวแบบจัดเต็มทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ